สวัสดีครับ พี่น้องพบกับแบงค์ร้อยลำเพลิน Official นะครับผมวันนี้เราก็เดินทางไปที่ สูงเนินนะครับ
เมืองโคราช
สูงเนินโคราชนะครับผมแต่ว่า
โคราชกันเอง
เราแวะ ทานข้าวกันที่
ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน
หนาวอะ
เราแวะทานข้าวกันที่
เริ่มเยอะไปกัน
ห่อน
ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่นะครับผม
น่าจะอยู่
ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ครับผมแต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่จุดใด
อันนี้จะเป็นเขตยังชัยภูมิบอก ไม่รู้
ไม่รู้
น่าจะเป็นเขตชัยภูมิอยู่ไม่รู้ขี่มาเรื่อยๆจำไม่ได้
ครับ
ฝากกันมาแรงสุด
ทำไมน้องหวานขอนแก่นล่ะบ่
อร่อยมากครับผมเป็น
อยู่ขอนแก่น
เป็นบุฟเฟ่หัวละ
เป็นบุฟเฟ่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับผม แซ่บหลายพี่น้องแบบว่า ก็คือตักตักตักซ้ำกินเลยนะครับผมตักซ้ำแบบว่า
แบบ แต่แบบว่าอ่าน
แมน
ตามอิ่ม
ตามอิ่มบ่อั้นแต่ว่าก็ต้องตามอิ่มนะครับผม
แม่เรากินไหม
ห้ามเหลือ
เพราะว่าเสียดาย แต่ว่าฮาร์ดวีสามจาน
อย่าปากเนี่ยอายเขา
ฮะ เอาอยู่ดิ นะครับผม ผู้ใดผ่านทางเส้นนี้นะครับผม ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกเส้นอะไรอะไรนะแยกอะไรนะที่มึงเรียกเมื่อกี้
สองสามหมอบอกถ้าพาไม่เลยเหรือ
แมน แยกระหว่างสองสามหมอนะครับผม ที่มันจะผ่านไป
พอตัวเมืองชัยภูมิหรือเปล่าข้างหน้าเรา
แล้วเราก็จะเลี้ยวไปโคราชนะครับผมมันจะให้เลี้ยวไปโคราช ผมไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าจุดอะไร เดี๋ยวผมไปถามก่อน บอกกล้าไปถามเพื่อนว่าเพื่อนกินข้าวกัน
น่าจะ
มาเด้อค่ะ
นางเอกเสิร์ฟเทิงข้าวเทิงขนมจีนนะครับผม
ที่อยากว่าสิกินขนมจีน
นางเอกสาว
แต่ว่า
แต่
จากเมืองดอก
น้ำยา
น้ำยามาแล้วว่าซั่น
ลำดวน
น้ำยาไปแล้ว คุณพี่ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดอะไรครับ จุดจุดตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
อำเภออะไร
อำเภอ
อำเภอจตุรัสค่ะ
อ๋ออยู่ตรงถนนเส้น
อำเภอจตุรัส ที่เรามาแสดงรอบที่แล้ว
อ่า จัตุรัสนะครับผมยังอยู่ชัยภูมิอยู่นะครับผมนึกว่าเป็นโคราชไปแล้ว
ยังยังยังโคราชอีกหลาย
นะครับผม ถ้าใครผ่านเส้นนี้นะครับผมจะมีจะมีจะมีจุดนี้แหละครับผมประมาณ
ร้อยกิโล
เนี่ย
สามร้านแต่ว่าเรากลับมาร้านแรกจริงๆเราเลยไปแล้วเนาะ
นะ อันนี้เป็นร้านแรกเลย
ใช่ใช่ใช่มาจากชัยภูมิก็กลับ
แต่เลื่อยไปแล้วแต่ว่ากลับมา
เลยไปร้านสุดท้าย
แต่เริ่มกลับกลับมา
แต่แต่หนูคิดว่าร้านสุดท้ายเป็นร้านอาหารตามสั่งหนูก็เลยย้อนกลับมาร้านสุดท้ายตรง ใกล้ๆปัดน้ำฝนนะครับ
ตรงนู้นเหรอ
ใช่ครับ
มันมีตามสั่งมีบุฟเฟ่ต์เหมือนกัน
อ๋อ หนูนึกว่าเขาเป็นแต่ตามสั่งหนูก็เลยย้อนกลับมา
เออก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์
เพราะว่าเห็นอันนี้ก่อนเพราะว่าขับไว ขับไวก็เลยเลยไปเลยแล้วก็ไป
พี่ทำแต่บุฟเฟ่ต์
ครับ
แต่ยังยังไม่มีตามสั่งทำแค่นี้ก่อน
ไม่อั้นนะครับผม
เป็นลูกค้าแล้ว
หัวละห้าสิบบาทพี่น้องคุ้มหลาย
ลูกค้าแล้วหลายเด่นเนี่ย
แค่นี้ไม่ได้ประทาน
คุ้มหลายจนประเทศบอทันนะครับผม เยอะมากเดี๋ยวพาไปดูอาหารดีกว่า
ในหาดกินนะ
ครับผม กะทิเหรอครับแม่
อ่าอันนี้กะทิลูกอันนี้
เอาแบมแบม กะทิเพิ่งเสร็จ <laughs> กะทิมาแล้วเพิ่งเสร็จได้ไงแม่เขาตักไปอยู่เนี่ย เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดลงเรื่อยๆนะครับผมกับเขา นี่ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ปิดอย่างดีเลยนะครับผมบ่ได้บ่ได้แม่นแบบว่าเปิดอาซาไว้โบโบเบเบ้ได้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดดีคือหยังนี่เด้ หลักอนามัยเวอร์นี่เออ คนหัวตะยกมากว่าหันแม่เราก็เลยมาตาก
พอหลอกหลอก
ไม่เราก็ยังเช้าอยู่ไงมันก็เพิ่งจะเจ็ดโมง เยอะมากนะครับ รายอาหารเยอะมากเลยนะครับผม เยอะมากนี่หมายความว่าเพิ่นลงเรื่อยๆนะครับผมผู้ใด ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเส้นนี้นะครับผมสามารถแวะได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้อัน อุ๊ย บ่ได้ว่ารีวิวอันบ่ได้ว่ารีวิวให้เพิ่นเด้ครับผมแต่ว่า พากันกินแล้วแล้วไป แบงค์ร้อยนี่กินเสร็จแล้วเหลือฮาร์ดบีทกับ กับนางเอก นางเอกแบมนะครับผม กำลังกินอยู่ ผมก็เลยมาตักของหวานรอนะครับผม อย่าลืมนะครับทุกคนเอ่อเย็นนี้นะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมแสดงกันที่ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยู่ไกลอยู่ไกลไปให้กำลังใจ หมอรำได้เลยนะครับ แต่ว่าเขาบอกท่านเดี๋ยวหอดง่ายด้วยนี่ บีดอีกประมาณจากโลวะ อุ้ยหอดอยู่ติ ประมาณร้อยอยู่นะครับผมประมาณชั่วโมงครึ่งได้อยู่ นะครับ
ยัง
ยังดีที่มีจุดพัก
มีของหวานพร้อมติ
ใช่ แม่ คือเต็มตัวครับแท้
ก็ส่งเสริมด้วย
อันเพชรได้หน่วยตานี่คือว่าหลุดออกจากเทียได้กูงง
เออ
มันเป็นเพชร สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อเป็นทีมเพชรอย่างเงี้ยเหรออุ้ยจึงมาก
หนูน่ะแนมเห็นแต่เมื่อคืน
แม่จึงมากเออเออ
เปิดกระจกไปตำรวจแล้วก็เห็นหน้างง
ตำรวจจะประกล้าตรวจเนาะ
ตำรวจจะป่ะอ๋อไปเลยไปได้เลยป่ะ
ตำรวจรู้เลยว่าเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่า
ไม่จริง
เพราะว่าเพชรยุตา อุ๋งอิงบอกแล้วป่ะแม่นค่ะ
บ่เป็นสิเบาเด้อ เขาเจ้ามาทีหลังเขาก็เจ้าไปแล้วไปแล้วผู้บ่าวสองคน ผู้บ่าวเสื้อแดง
อ้าย
อย่าฝ่าเตะกินข้าว
ยังทำเนี่ย
อย่าฝ่าเตะ เย็นนี้แสดงที่
บ้านบุ
อ่าเราไปทัวร์ได้ป่ะดิ
บ้านบุใหญ่
อยู่ใส่
อ่ะ เดี๋ยวบึกคิวงานก่อนมึกคิวงานสามร้อยกว่างานที่จำได้
ผ่านซีคิว คิวงานอย่างมีแต่ห่อนิด
หมอลำโลกประสานอันดับหนึ่งของประเทศไทย จำคิวงานได้อยู่หัน
มาลำลงมาลำ
วันแรกเจอกันอยู่อ่าน วัดบูใหญ่สูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับผมถ้าเกิดว่าผู้ใดอยู่ใกล้นะครับผมสามารถมาให้กำลังใจกันได้นะครับผมหน้าฮ้านนะครับผมส่วนใครที่
โทรกลับ แม่
อยู่ไกลนะครับผมบ่ว่าจะเป็นต่างประเทศนะครับผมก็สามารถรับชมไลฟ์สดผ่านเพจเพจ
กลับมา
Facebook นะครับผม ของอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจได้เลยนะครับกสิมีแอดมินเพิ่นไลฟ์ให้เบิ่งอยู่นะครับผมช่วงแรกๆช่วงหลังๆนำ
เกษียณนางเอกคนสวย
นะครับผม
ออกแต่เพลงแรกค่ะ
แต่ว่าช่วงลำผมบ่มั่นใจเพราะผมผมบ่เคยเบิ่งจนจบ เพราะมันเป็นช่วงที่ผมทำงานแหมผมก็เลยบ่เคยเบิ่งนะครับผม
งานหลายๆก็จำบ่ได้พี่น้องครับผู้ใดพาไปล่ำใส่กับไปนำเขา
ผมสิบอกว่าจานหลายๆอยู่โต๊ะนี่บ่ได้มีของไผ
อีหลี หยุด หยุดบ่แม่นของฮาร์ดบีท
มันว่าอยู่ นะครับผม
แม่เอาสิไปดื่มนมจีนในกู
อย่าว่า แม่อย่าว่าเถาะ
ไอ้จานเก่าแบบเอาขนมจีน
ใช่นั่นไง บุฟเฟ่ต์กับเป็นจานเดิมไง กูเห็นแต่มึงน่ะไปเอาจานใหม่ไปเรื่อย เขานับตามจาน
ก็นึกว่าแบบ จานอยู่บันทาง
แต่ก็ว่าเป็นหยังดอกคุ้มคุ้มแล้วตักแต่จานเดียวก็คุ้มพอแห้งแล้ว
จนสิ
ตักพูนว่าซั่น
บีบีแล้วบีบีแล้วมาหาจ้านบีบีก็คิดคุณ
ปานให้นายเรา
แต่มึงตักมาจานเดียวก็ให้กูกินในสามคน อ้าวมื้อแลงเอาฝากฝากก่อน
ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
บ่ต้องแอบเว้าดีๆ
ครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้อืมหมู่ข่อย แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเด้อมื้อแลงเจอกันอยู่บ้าน
คุณพ่อเจ้าภาพเออ
คุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพที่จ้างหนูมาอาฮะ
เออ
คุณป้าคุณอาวันนี้หนูมาส่งพร
เออ
พรได้นะอาที่ว่าประเสริฐ
เออ
จะจงบันเกิดแก่ดวงประชาขอสิ
เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับผมฝากแบงค์ร้อยและเพื่อน Official เลยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
หลับมันได้จบอยู่